หลายๆท่านมองว่าผลิตภัณฑ์ Kindee Meechai มีราคาที่แพง แต่รู้หรือไม่ว่า Kindee Meechai ในหนึ่งซองเล็กนี้มีปริมาณที่แท้จริงซ่อนอยู่ เริ่มจากนำ Kindee Meechai หนึ่งซองนี้มา แล้วเตรียมขวดขนาด 1.5 ลิตร จากนั้นก็ทำการผสม Kindee Meechai โดยการเติมน้ำเข้าไปก่อนเล็กน้อย แล้วจึงค่อยเท Kindee Meechai ลงไป จากนั้นก็เขย่าให้เข้ากันดี แล้วจึงเติมน้ำให้เต็ม แล้วทุกท่านก็จะได้ปริมาณที่แท้จริงของ Kindee Meechai นั่นเอง สามารถนำมาผสมกับอาหารได้ 20-75 กิโลกรัม ขึ้นอยู่กับสัตว์แต่ละชนิดด้วยค่ะ
Wow.
และก็ยังสามารถมาผสมกับน้ำดื่มได้ 200-750 ลิตร และขึ้นอยู่กับสัตว์แต่ละชนิดค่ะ หากเทียบกับยี่ห้ออื่นๆ ซึ่งทำมาในรูปแบบน้ำอยู่แล้ว ปริมาณขนาด 1 ลิตร ราคาก็อยู่ที่ 290-390 แล้วค่ะ มาถึงตรงนี้รู้แล้วใช่ไหมคะว่า Kindee Meechai ในหนึ่งซองเล็กที่ราคา 150 บาทนี้ สามารถใช้ได้เยอะแค่ไหน Kindee Meechai ซองจิ๋วๆแต่แจ๋ว มาดูแลสัตว์ของท่านด้วย Kindee Meechai กันนะคะ
มีชัย อาหารเสริม